วันนี้เรามาศึกษาพิจารณาด้วยการเป็นพระพรหมหลวงปู่ดู่วัดสะแกเป็นพรหมพิมพ์ไม่มีขอบ เรามาขยายมาพิจารณาด้วยกัน จุดที่ผมสังเกตก็คือ ที่โดนซื้อขายใช้ซื้อขายคือจุดตรงนี้ ถ้าพิมพ์นี้มีจุดตรงนี้จะมีหลุมที่ตรงนี้ เรามาดูมาศึกษาพิจารณาด้วยกัน พระองค์นี้เป็นพระที่ผมให้ วานให้ผู้ใหญ่ตามซื้อกลับมาเป็นพระที่ท่านเช่ามาในปี 39 แล้วขายให้พรรคพวกไป เรามาดูมาศึกษาพิจารณาด้วยกันรอยตะไบรอยบุ้งรอยตะไบไม้ เป็นตะไบหยาบเรามาศึกษาพิจารณาด้วยกัน รอยหดย่นของแม่ยางพิมพาลายางพารา เรามาศึกษา พระองค์นี้เป็นพระที่ผมให้ผู้ใหญ่ ตามซื้อกลับมา เป็นพระที่เพื่อยืนยันว่า ด้านหลังมีสแตมยันจะเป็นสแตมซ้ำซ้อน เรามาศึกษาพิจารณาด้วยกัน เป็นพระ ของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเป็นพิมพ์ผมไม่มีขอบเรามาศึกษาพิจารณาด้วยกัน ช้าๆชัดๆละเอียดละเอียดอย่างนี้ ศึกษาหาจุดสังเกตด้วยตัวเองผมบอกจุดนั้นไป พิจารณาด้วยตัวเองช้าๆชัดๆด้วยตัวเอง นี่เป็น ผมไม่มีขอบของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เรามาศึกษาพิจารณา เรามาขยายใหญ่ๆพิจารณากันละเอียดละเอียด ดูกันช้าๆชัดๆเป็นผมไม่มีขอบหลวงปู่ดู่วัดสะแกจุดสังเกตต่างๆ หาด้วยตัวเองเพราะผมจะขยายใหญ่ๆเพราะเป็นจุดที่ผม จะไม่บอกว่าผมดูที่จุดนั้นจุดนี้ นี่ผมบอกแค่จุดซื้อขายจุดเดียว ให้พิจารณาหาด้วยตัวเอง เป็นพระพรหมไม่มีขอบของหลวงปู่ดู่วัดสะแกมาขยายใหญ่ๆขยายดูกัน เพื่อจะให้ดูละเอียดละเอียดเป็นพรหมไม่มีขอบของหลวงปู่ดู่วัดสะแก องค์นี้เป็นองค์ด้านหลังมียันเป็น องค์ที่ผมให้พระพวกผู้ใหญ่ที่นับถือตามซื้อกลับมาเพื่อว่ามาเปรียบเทียบ เพราะพระผมในปี 61 มีปัญหาโดนตีเก๊ ก็ผมรับก็มองในแง่เลย ตามซื้อพระที่มียันมาเปรียบเทียบเพราะธรรมดาผมจะไม่เก็บ พระที่ด้านหลังมียัน เพราะถือว่า เป็นพระ ที่หลังจากหลวงปู่ละสังขารไปแล้ว เพราะผมจะเก็บแต่เฉพาะ เน้นถ้าไม่สวยจริงจะเก็บเฉพาะที่ด้านหลังมียันถือว่าหลวงปู่ให้ศีลให้พรอย่างนี้ พวกนั้นก็คือได้มาเปลี่ยนหน้าพระขายไปเมื่อได้พระสวยพระที่ หลัง มีขอบหลังไม่มียันมา ก็ขายมียันเปลี่ยนหน้าพระไป ก็เลยไม่มีก็เลยเมื่อมีปัญหาเลยให้ ผู้ใหญ่นับที่ผมนับถือตามซื้อกลับมาดูเปรียบเทียบ เรามาดูมาศึกษากันว่าเป็นยังไงพิจารณาด้วยตัวเองช้าๆชัดๆนี่ เม็ดพระธาตุที่ขึ้นเรามองเห็นชัดเจนเหมือนกับที่ขึ้นบนลูกอมของหลวงปู่ดู่วัดสะแก ถือว่าเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของ พระหลวงปู่ดู่วัดสะแกถือว่าแบบนี้โดยส่วนตัวผมมองคือตอนนี้ของเก๊ทำไม่ได้ เรามาดูมาศึกษาพิจารณาช้าๆชัดๆละเอียดละเอียด เป็นพรหมพิมพ์ไม่มีขอบของหลวงปู่ดู่วัดสะแก พิจารณาโดยตัวเองจุดสังเกตต่างๆผมจะไม่บอก ผมขยายใหญ่ๆแล้ว เพราะเป็นจุดที่ผมกลัวว่ามีนั่นมีนี่เดี๋ยวของปลอมก็ทำมาคนที่จะโดนคือตัวผมเอง ด้วย ผมเห็นของที่น้อยกว่าพ่อค้าเขา ก็ต้องหาจุดที่ป้องกันตัวเองไว้ บอกเฉพาะจุดบางจุดอย่างนี้ ศึกษาพิจารณาด้วยตัวเองเป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก ทีมพรหมไม่มีขอบศึกษาดูกัน ช้าๆชัดๆพิจารณาละเอียดละเอียด เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเป็นพรหมไม่มีขอบ พิจารณาด้วยตัวเองช้าๆชัดๆเป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกผมไม่ขอบมีขอบ ด้านหลังเม็ดพระธาตุเรามองเห็นเหมือนกับ ที่ขึ้นบนลูกอมของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เพราะตอนนี้ผมมองคือตัวหนึ่ง ที่ใช้ยืนยันว่าเป็นพระแท้ของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เรามาดูมาศึกษาเพราะผมมองตอนนี้คือของปลอมยังทำแบบนี้ไม่ได้ เรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกันดูช้าๆชัดๆ ด้านหลังของพรมไม่มีขอบของหลวงปู่ดู่วัดสะแก ขยายใหญ่ๆดูกันช้าๆชัดๆเนี่ย เม็ดพระธาตุที่ขึ้นรอยยันที่เราเห็น เม็ดพระธาตุที่ขึ้นบนหลังพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเหมือนกับที่ขึ้นบนพระธาตุที่บนลูกอม เรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกันช้าๆชัดๆพิจารณาละเอียดละเอียด เป็นเม็ดพระธาตุที่ขึ้นบนพระหลังพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก พิจารณาละเอียดละเอียดช้าๆชัดๆศึกษากันช้าๆชัดๆหลังที่ขึ้นบนพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกพิจารณาละเอียดละเอียด เม็ดพระธาตุที่ขึ้นด้านหลังของพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก ศึกษาพิจารณาละเอียดละเอียดช้าๆชัดๆเป็นเม็ดพระธาตุที่ขึ้นบนหลังพระหลวงปู่ดู่วัดสะแกศึกษาพิจารณาละเอียดละเอียดช้าๆชัดๆเรามาดูมาศึกษาด้วยกัน ด้านหลังพระพรหมของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเป็นพรหมไม่มีขอบ ศึกษาพิจารณาละเอียดละเอียดช้าๆชัดๆอย่างนี้ ด้านหลังพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเป็นพรหมไม่มีขอบ ด้านหลังยันสแตมป์ ที่เขาเล่นกันทุกวันนี้ ถือว่าเป็น มาตรฐานตัวหนึ่งที่เขาดูแต่ส่วนแต่ก่อนผมมองคือผมไม่ได้เก็บแบบนี้ ผมเก็บ ด้านหลังไม่มียันถือว่าหลวงปู่แจก กับมือเมื่อท่านแจกให้ศีลให้พรผมจะเก็บตรงนั้นด้วยวงเงินที่เรามีจำกัด ผมจะสะสมจะเก็บแบบนั้นแบบนี้ก็คือไม่ได้เก็บ ถ้าไม่สวยจริงเรามาดูเรามาศึกษา องค์นี้ก็เลยไหว้วานให้พวกตามซื้อกลับมา เพื่อเปรียบเทียบกับพระที่ผมเก็บ เพราะตอนเก็บมีปัญหาก็เลยมาศึกษา เรามาดูขยายดูขอบพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเป็นพรหมไม่มีขอบนี่ รอยตะไบหยาบหรือรอยตะไบบุ้ง ตะไบไม้ เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของพระหลวงปู่ดู่วัดสะแก ขอบยุบขอบอะไรถือว่าเป็นขอบ แรกๆของ แม่พิมพ์ ที่เป็นยางพารา ที่แม่พิมพ์ยังหดตัวอยู่ให้เรามองเหมือนกับยางพาราต่างๆเมื่อถอดพิมพ์ออกมาจะยังหดตัวอยู่เมื่อหยอดพิมพ์ไปนานๆ แม่พิมพ์โดนปูนกัด จะขยายตัว จะขยายตัวมียืดมีย่นบ้างเหมือนกับที่เรามอง น้ำคำที่มียาง รถยนต์หรืออะไรแช่อยู่ จะมีโป่งพองหรืออะไรอย่างนั้นนะ มันไม่เหมือนกับที่เขาพูดกันปัจจุบัน มันจะใหญ่ขึ้นแต่ก่อนผมไม่ได้เถียงไม่อะไรออกมาแย้ง เพราะถือว่าจะมีปัญหาเปล่าๆแต่ตอนนี้ก็คือ ต้องมาพูดเพราะพระพวกนี้โดนตีเก๊ บอกว่าคนเก๊รู้สูตรในการทำได้เหมือนเป็นเก๊เก่า ผมก็เลยมองในแง่พวกนั้นก็คือ เป็นพระแท้นี่แหละแต่โดนตีเก๊เก่ากัน พอแต่ก่อนก็มองเป็นช่องโอกาสที่เราจะซื้อพระได้ถูก ไม่มีแย้งถ้าแย้งก็มีปัญหาเปล่าๆสู้ดีเราเก็บไว้แล้วหาซื้อพระแบบนั้นได้ราคาถูกดี แต่เมื่อคิดดูแล้วถ้าเราทำแบบนั้น พระหลวงปู่พระแท้จะโดนตีเก๊เมื่อเวลานานๆไป ก็เลยออกมาแย้งมาขัดกัน ก็ จะมีปัญหาก็ ให้พิจารณาด้วยตัวเองทุกคนนี่ก็เป็นความคิดหนึ่งของผม ที่ออกมาให้ความคิดของตัวเองจะไปขัดแย้งกับตัวอื่นคนอื่นเขา เรามาพิจารณาด้วยตัวเองขอบพระของ หลวงปู่ดู่วัดสะแกขอบพรม ซึ่งจะมองเห็นพระธาตุหรืออะไรต่างๆอยู่ พระธาตุแบบนี้ก็ถือว่าเป็นพระธาตุแท้ที่ขึ้นอยู่บนลูกอมของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เรามาขยายดูขอบมาอะไรดูกันพิจารณาดู ซึ่งจะยากหน่อยนิดนึง เรามาขยายมาพิจารณาละเอียดละเอียด เป็นขอบพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเป็นพรมไม่มีขอบ นี่ที่ขึ้นพระธาตุเรามาศึกษามาขยายดูกันใหญ่ๆดูกันช้าๆดูกันชัดๆเป็นขอบพระพรหมของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เราศึกษาเราพิจารณาดูช้าๆดูชัดๆนี่เราขยายใหญ่ๆดูกัน เป็นขอบพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกขยายใหญ่ๆพิจารณาละเอียดละเอียด นี่รอยตะไบตะไบหยาบ ตะไบไม้หรือบุ้ง นี่แต่ก่อนก็ถือว่าถ้าเห็นอย่างนี้ถือว่าเป็นพระแท้เลย เรามาดูศึกษาพิจารณาด้วยกันช้าๆชัดๆเป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก ทิมผมไม่มีขอบ ด้านข้างด้านขอบมองเห็นตะไบหยาบชัดเจนขยายใหญ่ๆดูกัน ดูเนื้อดูอะไรอย่างนี้ขยายใหญ่ๆพิจารณา ละเอียดละเอียด เป็นพระพรหมของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเป็นพรหมไม่มีขอบ เรามาศึกษาพิจารณาช้าๆชัดๆเป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก พิจารณา ศึกษากันช้าๆชัดๆละเอียดละเอียด เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกพรหมไม่มีขอบ ขยายใหญ่ๆพิจารณาด้วยตัวเองหาจุดสังเกตด้วยตัวเองผมจะไม่บอกแค่จุดนั้น เพราะด้วยมันมีการทำปลอมขึ้นมา ผมบอกไปก็เดี๋ยวมีโอกาส คนที่โดนก็คือตัวผมเองด้วยประสบการณ์ก็คือถือเห็นพระน้อยอย่างนี้ ก็เลยเก็บจุดสังเกตไว้ที่ด้วยตัวเองไว้พิจารณาแท้เกด้วยตัวเอง เป็นพระพรหมไม่มีขอบของหลวงปู่ดู่วัดสะแกพิจารณาช้าๆชัดๆด้วยตัวเอง ผมขยายใหญ่ๆดูกันให้ดูกันช้าๆชัดๆที่ข้อมือมีหลุม สำหรับพิมพ์นี้ เรามาดูมาพิจารณาด้วยกัน เราจะมองเห็น พระธาตุหรืออะไรต่างๆที่ขึ้นบนพระ เหมือนกับที่ขึ้นบนลูกอม ของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเรามาดูพิจารณาด้วยกันช้าๆชัดๆอย่างนี้ และองค์นี้ก็ถือว่าชัดเจนด้านหลังมียัน ก็ถือว่าเป็นยันที่หลังจากหลวงปู่ละสังขารไปแล้ว เป็นพระที่เช่ามาจากตู้ของวัด เป็นพระที่ผมให้พรรคพวกตามซื้อกลับมา ที่เขาขายให้พรรคพวกไปแล้วตามซื้อกลับมาเปรียบเทียบกับพระที่ผมมี เรามาดูเรามาศึกษาพิจารณาด้วยกันช้าๆชัดๆหาจุดสังเกตด้วยตัวเอง ผมจะไม่บอกผมบอกแค่จุดนั้น พิจารณาด้วยตัวเองช้าๆชัดๆเป็นยังไง ศึกษาด้วยตัวเองพิจารณาด้วยตัวเองเป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เป็นพระพรหมไม่มีขอบ พิจารณาด้วยตัวเองช้าๆชัดๆละเอียดละเอียด